อ่าโอเค ก็เดี๋ยวมาพูดถึงโลกิแล้วกันตามชื่อคลิปเลยนะ เดี๋ยวก่อนไปพูดถึงโลกิเรามาอัปเดตข่าวกันสั้นๆก่อนนะครับ ผมเพิ่งขึ้น tier สามบูมาเวลมาถ้าเกิดใครอยากให้ผมรีวิวนะครับ พิมพ์มาว่าอยากให้ผมรีวิวเพราะว่าเพราะว่าตัวมันมาสักพักนึงแล้วอาจจะยังไม่อยาก อาจจะไม่ได้มีใครอยากรู้ว่าตัวมันเก่งหรือไม่เก่งหรืออะไรยังไง ก็ถ้าเกิดมีเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปรีวิวให้ทีหลังนะครับยูยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ ผมต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่าสมุดเนี่ยมันไม่ออกมา สามสี่ วันแล้วนะครับนี่ประมาณสี่วันแล้วนะครับ ถ้าเกิดคืนนี้ไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ คือมัน คือมันเหลืออดแล้วอะคือคือมันหัวร้อนจนมันเกินคำว่าหัวร้อนไปแล้วอะคือจนมันปลงแล้วแบบว่าเออมึงจะออกเมื่อไหร่ก็ออกเถอะเดี๋ยวออกก็คงได้รีวิวนะครับ เพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะคือเหมือนไม่รู้เกมมันเป็นอะไรคือแบบว่า ตอนที่ไม่ได้อยากได้อะคือแบบไม่ได้อยากให้มึงออกเลยมันก็ออกนะครับ ตอนที่มันอยากได้แบบอยากได้มากๆแล้วอีกนิดเดียวจะได้ tier สามแล้วมันก็ไม่ออกนะครับ ก็ นั่นแหละ หวังว่าคืนนี้มันจะออกให้นะครับ ไม่หวังสิจะออกก็ออกไปเถอะไม่แคร์แล้วเย็นแม่ โอเคนะครับ ก็มาพูดถึงโลกิกันดีกว่า เพราะว่าหลายคนสงสัยผมเห็นคนเหมือนอยู่ก็กลับมาถามเรื่องโลกิกันไม่รู้เข้าใจอะไรกันยากนะครับ ก็ เอาเอางี้ก่อนโลกินะครับ ชุดไหนซื้อชุดไหนดีนะครับ สำหรับคนที่มีงบซื้อได้แค่ชุดเดียวคือจริงๆผมมองว่าควรซื้อทั้งสองชุดด้วยเพราะว่าผมก็ซื้อทั้งสองชุดนะครับ ก็มีชุด ที วี เอ แล้วก็ชุดเอ่อ President นะครับ ก็จริงๆนะครับ มัน ไม่ได้ต่างกันมากในเรื่องของ damage ในลงบอสแล้วก็ Dispatch นะครับ แต่เดี๋ยวมันจะต่างกันในเรื่องของ เอ บี เอ็กซ์ นะครับ คืออย่างนี้โลกินะครับใน เอ บี เอ็กซ์ นะครับ weak เอ่อ อัมพาตแล้วก็ weak เผานะครับยูนิฟอร์มนี้จะเล่นได้คะแนนเยอะกว่า President เยอะมาก เพราะว่า ด้วยความที่มันมีฮิตเยอะกว่าอะไรของมันก็ไม่รู้อะแต่ว่า ยูนิฟอร์มนี้นะครับเป็นสาย เอ บี เอ็กซ์ นะครับ ใครจะเน้นคะแนน เอ บี เอ็กซ์ นะครับต้องใช้ชุดนี้อ้าวแล้วทำไมผมไม่ได้พูดถึง weak ใบล่ะครับ เพราะว่า weak ใบเนี่ย เอ่อด้วยความที่โลกิเนี่ยมันต้องเล่นแบบรวบมอนนะครับ ซึ่ง skill ใบของโลกินะครับมันจะอยู่ที่ skill tier สามนะครับ ซึ่งถ้าเกิดกด skill tier สามทีเนี่ยเสามันปักปุ๊บมันใบบอสก็จริงแต่ว่า skill tier สามของโลกินะครับแอนิเมชันมันอยู่นานมากเพราะฉะนั้นมันจะเคลียร์มอนที่เกิดมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบลากมอนไม่ได้ถามว่าทำไมต้องเล่นแบบลากมอนนี่เดี๋ยวเสริมให้ละกันเพราะว่าโลกินะครับจะคิด damage จาก unit ของมอนรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งมอนเยอะยิ่งตีแรงนะครับเพราะฉะนั้น ก็เราอาจจะแวะไปเล่น U President ก็ได้นะครับแต่ว่าทีนี้ U President มันก็ damage ไม่แรงใช่ไหมเพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือด้วยความที่ U President ใน เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเกิดเล่นม่วงเลย damage จะมันจะไม่แรงเท่าโลกิอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนนะครับก็เลยย้ายไปเล่นเกียร์ชมพูหรือว่าเกียร์แดงหลอมกันส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็น Billion เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น Mighty มันจะไม่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ เอ บี เอ็กซ์ นะครับ ก็ผมได้ทำการรีเกียร์ของ Backdrop ให้มันออกโจมตีทั้งหมดนะครับเพื่อจะเอาไปให้โลกินะครับ เพื่อเตรียมตัวสำหรับ week ใบนะครับเพราะว่า week ใบเนี่ยผมก็จะไม่เล่นแบบปักเสาใช้เกียร์ม่วงแล้วผมจะเล่นเป็นเกียร์แดงเกียร์นี้แทนนะครับ อ่ะแล้วมาพูดถึงการลงบอสกันดีกว่า ลงบอสนะครับ จริงๆมันไม่ต่างกันในเรื่องของ damage นะครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดลงบอส Legend นะครับ ควรจะใช้เป็นชุด President นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเล่นง่ายกว่าแค่นั้นเอง อันนี้คือในบอส Legend นะครับ มันเล่นง่ายกว่า เพราะว่ามันมี heal มันเล่น save ตัวกว่านะครับ อ่ะแล้วพูดถึงในบอส Ultimate นะครับบอส Ultimate ก็เป็น President อยู่ดีนะครับหนึ่งคือมันเล่น save ตัวกว่าสองนะครับ skill สี่ของ U President นะครับมันจะมีสะกดจิตนะครับ สะกดจิตมันก็คือเหมือนนึกภาพเหมือนเอาหมอแป๊บนึงทำไมมันหมุนวะ เอาหมอมาจับบอสให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ skill สี่เนี่ยบอสมันจะไม่ขยับเลยนะบอสมันจะเหมือนโดนจับเลยนะครับเห็นไหม Mind Control นะครับเอ่อบรรทัดที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าบรรทัดที่สาม สี่เนี่ยเออ Mind Control นะครับ แล้วเรามาพูดถึง Dispatch กันครับ คือ Dispatch เนี่ย damage มันก็ไม่ต่างกันอีกอะเพราะว่าหลักๆโลกิ skill ที่มันสำคัญสำคัญคือมันอยู่ที่ skill ห้ากับ skill หกนะครับ ถ้าเกิดปล่อย auto นะครับ ผมจะแนะนำเป็น U President นะครับย้ำนะครับ ฟังอีกทีนึงนะครับ ใน Dispatch นะครับ ปล่อย auto แนะนำเป็น U President นะครับ แต่ถ้าเกิดจะคุมมือให้เล่นเป็น ที วี เอ นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นง่ายกว่าหลักๆเลยนะ คือบอทมันกด กด combo ไม่เป็นอะแต่ถ้าเกิดใช้เป็น President คือ skill skill สี่มันจะแบบอยู่นานอะไรของมันก็ไม่รู้ แต่ว่าเอาง่ายๆจำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลงบอสนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ควรจะเป็น President นะครับ Dispatch นะครับ President คือปล่อย auto นะครับ ที วี เอ คือคุมมือนะครับ ส่วนใน เอ บี เอ็กซ์ นะครับ จริงๆ ควรเล่นเป็น ที วี เอ ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ายกเว้นว่าถ้าเกิดใครใส่แดงหลอมหรือชมพูหลอมไปเลี่ยนนะครับ ใน week ใบสามารถเล่น President ได้ถ้าเกิดไม่อยากเล่นแบบปักเสานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนมาพูดถึงเรื่องเกียร์นะครับ ใส่เกียร์อะไรดีสำหรับเกียร์ม่วง เกียร์ชมพูหลอม แล้วก็เกียร์แดงหลอมนะครับ โลกิก็จะสามารถใส่ได้ถึง สาม เกียร์เลยนะครับ ซึ่งเป็น สาม เกียร์ที่แบบ top tier ของ พี วี พี เลยนะครับ โลกิใส่เกียร์ธาตุไม่ได้นะ ถึงมันจะมี skill ที่เป็นธาตุน้ำแข็งอยู่นะครับ ยูเก่ามันมีอยู่หนึ่ง skill นะครับ แล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าร่างต้นมันมีที่เป็นตีเป็นน้ำแข็งไหม มีนะครับ มีถึงสอง skill นะครับ แต่มันก็ใส่เกียร์ธาตุไม่คุ้มนะครับ เหมือนพวก Black Widow นะครับ หรือ Spider-Man นะ อ่ะ เกียร์เนี่ยใส่อะไรดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแยกเป็นตามหมวดแล้วกันนะครับ คือ เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถใส่ม่วงได้นะครับเธอคือถ้าเกิดไม่ได้เน้นคะแนน <laughs> ไม่ไม่ได้เน้นคะแนนอะไรจริงจังมากเนี่ยใส่ม่วงก็ผมได้ สิบสองล้านห้านะครับ ตอนนี้เคยได้ทำทำได้มาสุด สิบสองล้านห้านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วน เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเกิดจะเน้นคะแนนแบบโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่นะครับ ก็ควรจะเป็นเกียร์แดงหลอมหรือว่าเกียร์เอ่อชมพูหลอมนะครับ มันจะทำคะแนนได้ดีกว่าม่วงนะครับ ต้องเป็น billion นะครับ จะทำคะแนนได้ดีกว่าม่วง ยิ่งเป็น one time สองร้อยสี่สิบเนี่ยจะทำคะแนนได้ดีกว่าม่วงเยอะมากนะครับ แต่มันก็จะเล่นยากนะครับ สามารถรีให้เป็นโจมตีทั้งหมดก็ได้ หรือว่าเอ่อแต่ถ้าเกิดเป็นชมพูอาจจะเป็น strike น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดแดงอาจจะเป็นโจมตีทั้งหมดก็ได้ หรือว่าคือหลักๆเน้นตรง one time สองร้อยสี่สิบอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น mighty อาจจะเป็นโจมตีทั้งหมด อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ว่า mighty ชมพูก็คงต้องเป็น strike แหละ คือถ้าเกิดเอาชมพูให้เป็น strike อย่างเท่านั้นเลย ถ้าเกิดเป็นแดง ผมว่าเป็น beatdown หรือว่าเป็นเอ่ออะไรวะ เป็นโจมตีทั้งหมดก็ได้นะครับ โจมตีป้องกันทั้งหมดนะครับ อ่ะ เอ บี เอ็กซ์ แล้วนะครับ จะเล่นม่วงหรือเล่นแดงก็ได้นะครับชมแล้วแต่ที่ถนัดแหละครับ ชมพูก็ด้วยนะครับ <laughs> มามาพูดถึง Dispatch กันครับ Dispatch คือต้องเล่นม่วงเท่านั้นนะครับ ไม่งั้น one time จะลั่น นอกจากคุณจะไม่ใช้โลกิเป็น damage หลัก แล้วเอาโลกิมาแค่เออไม่สนหลบหลีกให้มอน แล้วก็เอามาแบบลดพลังป้องกันเงี้ย เอามาแบบสลับเป็น ห้า สลับ หก แล้วก็สลับเป็นตัวอื่นต่อนะครับ อย่างนั้นก็สามารถใส่ให้มัน one time ลั่นไปเถอะ แต่แนะนำเป็นม่วงดีกว่า มาพูดถึงการลงบอสดีกว่านะครับ ลงบอสเนี่ยเกียร์ม่วงจะไม่ใช่เกียร์ที่ดีที่สุดสำหรับการลงบอส Legend นะครับ หรือเรียกได้ว่ามันไม่สุดนะครับ อยากรู้ว่าทำไมเกียร์ม่วงถึงไม่สุดในบอส Legend นะครับ ก็ลองไปดูคลิปเก่าผมอธิบายไว้แล้วนะ ก็ถ้าเกิดจะลงบอส Legend นะครับผมจะแนะนำเป็นแดงหรือว่าชมพูหลอมนะครับ ถามว่าเกียร์ม่วงเล่นได้ไหมเกียร์ม่วงเล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่สุดนะครับ ลองเปรียบเทียบ damage นะครับ เกียร์แดงกับเกียร์ม่วงเนี่ยจะรู้เลย แต่ว่าผมว่าไม่ต้องไปลองเองหรอกนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดกิจกรรมถอดเกียร์มานะครับ ผมจะเอาลองมาเล่นให้ดูว่าเกียร์ม่วงกับเกียร์แดงเนี่ย damage ห่างกันขนาดไหนนะครับแต่ก็จะเป็นแดงหลอมนะครับ แต่ว่าไม่เอาเป็น option beatdown นะเป็นโจมตีทั้งหมดก็พอ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโลกินะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีนึงนะครับ ชุดนะครับ ชุดนะ ชุดนะ ที วี เอ กับ President นะ ลงบอสนะครับ President เอ พี เอ็กซ์ นะครับ ที วี เอ นะครับ แล้วก็เอ่อ Dispatch นะครับ Auto President คุมมือ ที วี เอ นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์นะ Dispatch ม่วงนะครับ เอ่อลงบอสนะครับ แดงหรือชมพูหลอมนะครับ จริงๆม่วงก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแดงหรือชมพูหลอมดีกว่า ลงบอสในที่นี้ผมหมายถึงว่าลงบอสอย่างเดียว เอ บี เอ็กซ์ ไม่ค่อยเน้นนะ อืม ส่วนเอ่อชมพูถึงแล้ว เอ บี เอ็กซ์ นะครับ เอ บี เอ็กซ์ จะเล่นม่วงหรือชมพูหรือแดงหลอมก็ได้นะครับ คือจริงๆมันเล่นได้ทุกเกียร์เลยอะ เอ บี เอ็กซ์ กับบอสมันคล้ายๆกันแหละ แต่ว่า เอาจริงๆปะผมรู้สึกว่าโลกิม่วงคือโลกิมันต้องเล่นแดงหรือว่าชมพูหลอมวะเพราะว่าด้วยความที่เอ่อ เอ บี เอ็กซ์ แดงหรือชมพูหลอมมันก็เล่นได้ดีบอส เอ บี เอ็กซ์ หรือแดงหลอมมันก็เล่นได้ดี แต่ว่าพอเป็นแดงหรือชมพูหลอมมันจะมีแค่ Dispatch ที่มันเล่นได้ไม่ดี ก็ลองเลือกเอาแล้วกันว่ามีอะไรคือมันก็อยู่ที่ ไอ ดี ของคุณแหละ ผมสรุปให้ไม่ได้ว่าควรจะใส่เกียร์อะไรนะครับ แต่ว่าผมนะตัวผมเองนะ ผมจะใส่แดงหลอม Brilliant ให้นะครับ option ก็ตามที่เห็นนะครับ ที่ผมใส่ให้ Backdrop อยู่ก็แค่นี้แล้วกันหวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะผมผมว่าผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ว่า อืมแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นต์มาแล้วกันแค่นั้นแหละบ๊ายบาย